เหตุของปัญหาความวุ่นวายการเมืองไทยวันนี้ 1. สถาบันกษัตริย์ไม่ต้องการปฏิรูป จึงให้กลไกอำนาจของตนขัดขวางการเข้าสู่อำนาจของพรรคก้าวไกลที่มีนโยบายทิ่มแทงสถานะของตน. 2. ทหารแก่และกองทัพที่อิ่มหนำสำราญมากว่า 9 ปี ไม่พอในอำนาจกลัวการเช็คบิลจากคดีฆ่าคนเสื้อแดงและการใช้อำนาจฉ้อฉลตลอดเกือบทศวรรษ 3. พรรคการเมืองอนุรักษ์นิยมที่หนุนทหารแก่ได้เสพอำนาจร่วมกันมาแล้ว 4 ปี แม้แพ้การเลือกตั้งก็ยังอยากปล้นอำนาจจากฝั่งประชาธิปไตย 4. สมาชิกวุฒิสภาคือเครื่องมือของระบอบนี้ที่ออกฤทธิ์เดชได้อย่างชะงัดในการสกัดไม่ให้เสียงส่วนใหญ่ 312 เสียงของฝั่งประชาธิปไตยได้ตั้งรัฐบาลสำเร็จ และคนไทยก็ปล่อยให้มาเฟีย 250 คนที่รับใช้ระบอบทำได้ทุกอย่างตามสะดวกอย่างย่ามใจ 5. พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นความหวังของฝั่งประชาธิปไตยมาตลอด ถูกนำไปเป็นเครื่องต่อรองในดีลกลับบ้านของคนแก่ โดยเงื่อนไขคือต้องช่วยกันก้าวไกลออกไปจากอำนาจให้สำเร็จ ความเพี้ยนบิดวิปริตจึงเพิ่มดีกรีขึ้นทุกวัน 6. เป้าหมายสูงสุดของเจ้าคือการทำลายก้าวไกลแบบย่อยสลายให้ได้มากที่สุด และการรัฐประหารที่อ้างความวุ่นวายก็จะถูกใช้เป็นเครื่องมืออีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะเอาแบบย้อนไปอยู่ข้างกัมพูชาและพม่าแต่มีร่มพระบารมีและพี่ใหญ่จีนครอบงำคุ้มครอง 7. คนไทยยังยืนงงในดงหมาป่าพรรคตัวแทนก็กลายเป็นแกะถูกต้อน งงมากๆเข้าก็เลยแบ่งข้างโทษกันไปมา ไม่คิดจัดการหมาป่าหลากสีที่กำลังขย้ำลูกแกะของตน.เจ้าโจรเจ้าสัวและจีนแดงกำลังบีบรัดประเทศไทย ประดุจดังงูเหลือมรัดเหยื่อแย่แล้วประเทศไทยคนไทยเท่านั้นที่จะพาชาติพ้นภัยอันใหญ่หลวงนี้ได้ ตื่นเถิดชาวไทย